Hello everybody สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้กับหัวข้อสั้นๆนะคะ ใน สิบสอง ราศีนี้นะคะ ช่วงนี้ใครจะปังในเรื่องความรักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มเลย เริ่มกับราศีแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ มังกรนะคะ กุม มีน เมษ พฤษภ เมถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พฤศจิกธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน สิบสอง เดือนนี้นะคะ ใครจะปังนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มังกรแอบดูนิ่งๆ เฉยๆ ชาๆ ไม่มีอะไรหวือหวา กุม กุมระวังคำพูดนิดหนึ่งนะคะ ระวังการกระทำ ระวังคำพูดอารมณ์ที่แบบจะเกิดคำพูดที่รุนแรงใส่กันนะคะ มีนช่วงนี้มีนจะแอบเข้าถึงยากนิดนึง จะโลกส่วนตัวสูงนิดนึงเลยนะคะ เมษในช่วงนี้ก็จะมีความหวังดีต่อกัน support กันในเรื่องของการงานที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เดือนเมษาเนี่ย เออ เมษใช่ <laughs> เดือนพฤษภาระวังช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องเครียด นอนไม่หลับ ซีเรียสกับคนรัก เครียดกับคนรัก ทะเลาะกับคนรักนะคะ ส่วนเมถุนนะคะ ก็ช่วงนี้จะมีการแอบติดตามแอบคุยกันในสื่อโซเชียล ผ่านสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วน กรกฎนะคะ ช่วงนี้ก็จะได้มีเกณฑ์ไปไหว้พระทำบุญ หรือถ้าใครโสดก็จะได้ไปขอพรในเรื่องของความรักอะไรในแบบนี้นะคะอ่ะราศีสิงห์ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้คบซ้อนซ่อนเงื่อน ไม่ใช่แค่คนเดียว อาจจะมากกว่าคนเดียวนะคะอ่ะราศีกันช่วงนี้จะได้เก็บเงินเก็บทองเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวกันนะคะ ว้าว ตุลดีมากเลยค่ะ ตุลช่วงนี้แทบจะมีแผนวางแผนมีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวแต่งงานหรือซื้อบ้านซื้อรถนะคะ พฤศจิพฤศจิระวังในเรื่องของรักสามเศร้านิดนึงนะคะ ระวังที่ไม่เราหรือแฟนเรานะคะ ที่จะต้องคบซ้อนมีอะไรที่มากกว่าความสัมพันธ์แค่สองคนนะคะ ระวังบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วดีที่สุดคือธนูค่ะ เป็นอะไรที่แบบช่วงนี้ work ในเรื่องความรักมากๆ ปังมาก บูมมาก ช่วงนี้ใครอยากขอแต่งงานแต่งได้ค่ะ ใครอยากวางแผนมีลูกมีมีสิทธิ์ที่จะมีแล้วทุกคน happy เห็นด้วย happy ending กับความสำเร็จของคุณในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คนรักก็จะทำตัวน่ารักใส่คุณเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเค จบกันไปกับ สิบสอง ราศีช่วงนี้ใครจะปังและใครจะพังก็ดูเอาละกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่หมอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจแม่ลูกผูกดวงให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะแล้วไปแล้วค่ะ